ทุกสาย
<chuckles>
ผมไม่มีหลวงปู่ทวดไม่มีหลวงปู่นั่นไม่มีหลวงผม
อืม <chuckles> อืม
คำว่าสายนี่หมายความว่าคุณเป็นเซียนพระใช่ไหม
ครับ
คุณจำหน่ายพระ
อืม
คุณมีแผงพระ
อืม
คุณถนัดสายหลวงปู่ทวดพระสายใต้
อืม อืม
แล้วทีนี้ก็ส่วนคนนี้เขาถนัดพระสายเหนือ
อืม
ถ้าคุณจะปรึกษาเขาเรื่องพระสายใต้คุณต้องมาหาคุณ
อืม
แต่ว่าผมไม่มี
อืมผมไม่มีอืม
ไม่รู้ใต้เหนือตะวันออกตกอะไรผมก็มั่วไปหมดอ่ะ
อืมเออ ผมรักผมชอบก็เอา
บอกใช่ผมชอบแล้วถ้าคุณดูแล้วว่ามันยังไงก็มาคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่จำกัด
อืม อืม ครับอื ม
ไม่จำกัดดูอย่างพวงนี้นะผมยกตัวอย่างฟังเนี่ย
อืม
อันนี้สายปิดตา
อืม
ปิดตาล้วนๆเลยครับเนี่ย
อืม อืม อืม
ปิดตาล้วนๆเลย